สวัสดีครับ พบกับผมช่องเจริญทรัพย์รถดำผู้น้อยครับ จะพามาดูเด็กทำอะไร
อะไร
ทำอะไรครับ
ล้างรถ
ฮะ ล้างรถ โอ้โห ล้างรถนะครับ เสร็จยังไง
ยัง
เช็ดอะไรอยู่อะ
ข้างใน
ข้างใน ไหนข้างใน
ตรงนี้ยังไม่เช็ดเลย
เช็ดเลยเหรอ เอารองเท้ามาถอดลูก
ต้องรอตอนมืดสวย
เหรอ เนี่ย ไม่เช็ดเลยเนี่ย
เอ้า ไม่รู้ ลงทุนเช็ด